กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามเพจด้วยนะครับทุกคน เป็นคลิปแรกนะครับทุกคนที่จะไปเซอร์ไพรส์นะครับทุกคน แล้วก็จะเป็นใครนะครับเดี๋ยวเราไป ดูกันเลยนะครับทุกคน ตอนนี้ก็ใกล้ถึงนะครับบ้านของ น้องโพสนะครับทุกคน ตรงนี้ก็จะเขาจะเรียกว่า น่าจะเป็น น้องซัมอะไรสักอย่างนะครับทุกคน นี่นะครับบ้านของน้องทุกคนเราก็มาถึงแล้วนะครับทุกคน นี่เลยนะครับเดี๋ยวเราไปเข้าข้างในนะครับจอดรถก่อนนะครับทุกคน อันนี้ก็มาถึงปุ๊บ น้องก็ ยังงงๆอยู่นะครับว่า บังจะมาเซอร์ไพรส์อะไรกันกันแน่นะครับ เดี๋ยวเรารอดูนะครับทุกคนว่าน้องจะ เป็นยังไงนะครับทุกคน ตอนนี้น้องก็แบบเขินๆอยู่นะครับทุกคน
เออเดี๋ยวเดี๋ยววิ่งกลับบ้านก่อนมานะ ต้องไปวิ่งกลับบ้านก่อน ถ้าชนะถ้าชนะอ่าได้เลย นะ อ่าอย่างนี้ โอเคนะ อันนี้นี่คนคนนี้เอออย่างนี้
เอาไหมเอาอืม
อย่างนี้นะ เดี๋ยวบังบอกนะ หนึ่ง สองสาม เฮ้ย
Penuh Allah tu. Apa? Masuk ni, masuk ni, masuk ni, mahal ni.
มานี่มานี่เลยมานี่เลยมานี่เลย
Aduh. Lu bukan. Allah.
โอเคใครชนะนี่ใครชนะ
จ้าโอน
เอ๊ะ
จ้าโอน
เสมอเสมอ อะไรมา
เร็วเร็ว
ชอบไหมชอบไหมเอ๊ะ
เล่นไม่ได้
เอ๊ะ
Kira dah.
จบไหมลูก
ชอบไหม
จบไหม
ชอบไหม
จบไหมเหรอ
เอ๊ะ
อืม
เอาไม่ชอบ ว่ามันใหญ่ใหญ่
Cabut kau tu bang.
ใหญ่ไหม
ไอ้โต๊ะนะจะไม่เอาไอ้โต๊ะนะ
เดี๋ยวเราให้ห้า
นะไอ้โต๊ะนะแต่น้องไม่เอาไง
อ่า ลองขึ้นลองขึ้นดูลองขึ้นดูนะอ่ะลองขึ้นดู
เอาขึ้น ขึ้นเลย
ขึ้นเลยเลยเลยอ่ะ
ได้ว่าไม่ได้เหมาหรือเปล่า
ถึงหรือเปล่า
ถึงไหม ได้ไหม
จับดีเลยโอ้ ถึงอยู่นิดนึง
จบไหม
ต้องหาต้องหานี่เลยเดี๋ยวนะเขาเรียกว่าอะไร
ล้อข้างๆเนี่ยนะ
อ่าเราข้าง ชอบไหม
จบนะ
ชอบ ชอบแล้วชอบแล้ว เออ
ให้ว่ากดนะจะไม่เอานะได้ไหม
เอ๊ะ เอ๊ะ ไปแบ่งไปแบ่งของน้องนะ กินขนมนะ
อย่าซากันล้อ
มองมองกล้องมองกล้อง
อย่าซากันล้ออ่อน
นี่น้องพัดหาฟังนี้เดี๋ยวโอเค
อย่าซากันล้อเหรอยัง
ไปก่อนครับทุกคน แล้วก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามเพจด้วยนะครับทุกคน